ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มาอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้ผม กู เออไม่ใช่กล้วยไดโนเสาร์ เพื่อฉันขอไปด้วยได้ปะ เอามานั่งได้แค่คนเดียว ฉันเปิดให้นายแล้วไป ตามสบายเลย รถเรา เดี๋ยวเราจะรีบไปนะพวก น้ำเราขอโทษนะ ขับไปขับไป โอ้โห รู้สึกจะ perfect มากกว่า ไอ้ด่านคาร์ดของทีมเดทันนะครับ ก็คนสร้างคนละคนสร้างแล้วก็อันนี้จะเป็นคุณภาพดีกว่ากราฟิกสวย แต่อย่าไปดูถูกตัดสินด้วย map เฮ้ยมีของ VIP ตั้ง3อันเนี่ย HD Boom Box แล้วก็ Rainbow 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 Buffalo ตืดไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค แล้วก็นั่งไปช้าๆ ใช่ครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่า ไอ้นี่คือเครื่องเป็นอันเดียวกัน นี่ก็เพิ่มความเร็วกดตรงนี้เพิ่มความเร็วไปเลย เด็ดดีเด็ดดีเด โอ้ยมันเร็วเกินไปเร็วเกินไปมันเร็วเกินไปเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเฮ้ยเฮ้ยล่องหน โอ้เกือบตกแล้วอะเมื่อกี้มันเป็นรางล่องหนผมเคยเจอแล้ว ตอนนี้ผมเล่นด่านโทมัสนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะแคสดีไหมเพราะว่ามันดูน่าเบื่อเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็ไม่มีนั่นเพื่อน นั่นอะไรอะเพื่อน ต้องรีบขับไปแล้วจะได้เซงเพื่อน เอาขับไปขับไปต่อ ขับไปกันต่อ ขับไปแล้วโอ้โห เพื่อนสองคนนั้นเขาขับรถมากันอย่างนั้นแถมอีกอย่างนะเขามีกันตั้งสองคันนะโหสุดยอด ทำไมเรามานั่งแค่คนเดียว เราโดดเดี่ยวเดียวดายโอ้ยอะไรนั่นน่ะตัวใหญ่มากเลยโรบอกโอ้โหสุดยอด ผมจะต้องเข้าไปตรงนั้นได้ไหม ไม่รู้อะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมมันนานจังดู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 มีวงเวียนกลับได้ โอ้ยทำไมต้องนั่งแบบนี้ไปนานพวกผู้ชมก็คงจะเบื่อกันนะครับเฮ้ยมีคนกำลังจะมาแซงหน้าผมแล้วรีบขับไปรีบขับไป ปูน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 มันมีเสียงปูนปูนด้วยเหรอ โหมันขับไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้วเออทำงานทำงาน ทำงานแต่ จะไปกัน เร่ง speed เลย ฉันลงมาแล้วนะเจ้าเงา ฉันไม่ใช่เจ้าเงาซะหน่อยนะ เพิ่มความเร็วเยอะๆเลยเพราะตอนนี้มันกำลังตามมันเข้ามาได้แล้วมันกำลังตามมาได้แล้ว โอ้จะตายแน่ๆตายแน่ๆ โอ้ยตายแน่ๆ รีบขับไปรีบขับไป โอ้ยทำไมมันติดขัดจังเลยจราจร โหนี่มัน เอ๊ะเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วใช่ไหมเพื่อนใช่มาต่อตู้กับฉันไหมล่ะเออได้ได้ได้ เอาปีเอาดีเอาดี โอ้โหดูสิมันต่อตู้กันอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมสุดยอด ส่วนเพื่อนคันนั้นเดี๋ยวเราจะหยุดให้ไหมหรือให้ โอ้โหเป็นโอ้โหโห ผ่านท้าย โอเคเราขับ ต่อตู้กันเสร็จแล้วเกือบพังเลยไม่หลับเมื่อตะกี้อ่ะอ้าวแล้วใครกดปิดอ่ะ อ๋อมันไม่คนนี้ครับคนนี้มันพยายามให้ผมปิด นี่ ได้ได้ได้เอาอย่างนี้ใช่ไหม ไหนถ้าปิดอีกอ่ะ จะเป็นหัวใจของฉันตึ๊ดไม่ใช่ไม่ใช่ เข้าไปกันเข้าไปเข้าไปกัน ได้ชอบแกล้งเรานัก ปั๊บ นี่แน่เกินความสนใจแล้วนะ ตื่นตื่นตื่นฮารันส่งซื้อมาเดมินิห้องโตเซเมซูมาเดมินิห้องโตอากาศส่งซื้อมาเดมินิห้องโก เซเมซูมาเดมินิห้อง ปิดไว้ก่อน เฮ้ยไปดิเราอัดคลิปอยู่นะ พี่ไม่มีเงินมีตองมีแต่ตีก็เตอ งาปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหขับไปตั้งนาน อากาศนั่นเหรอมาตายหนอ นั่งด้วยกันก่อน เดี๋ยวข้านั่งด้วย เฟบบี้ได้ได้ได้ไปกันไปกันเย้พวกผู้หญิงมันตกลงไปแล้วเงี้ยเงี้เราชิงรถออกมาได้แล้วใช่ไหมพวกใช่พวกเราชิงรถออกมาได้แล้ว พวกผู้หญิงมันลงไปหมดแล้วเย็ด เย้ง เย้งมันออกไปแล้วใช่พวกเราไปกันดิ โอ้ยมันขับ speed มากเกินไปนะครับพี่เดี๋ยวระวังโค้งโค้งแล้วมันจะตกนะครับพี่ไม่กลัวเหรอ เร่งเร่งวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ วิ่งไล่จับ วิ่งไล่จับเลยน้องเพื่อนใช่ใช่ใช่วิ่งไล่จับหนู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 มาสิมาสิมาสิเอาดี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  เออไปไหนโอ้ยเมื่อกี้รถเลี้ยวแตกเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในช่วงขับรถแข่งกันแบบไม่มีสนิทโอ้นี่แน่ขับมาเลยขับมาเลยช่วงนี้เป็นช่วงมาแรงโหนายขับเก่งนะเนี่ยอ้วนด่านนี้สนุกมากเลยครับท่านผู้ชมนี่มีรางจริง ผ่านรางผ่านซ้ายผ่านขวาผ่านโค้งผ่านหมาผ่านบัฟฟาโลเอ้ยไม่ใช่ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับตอนนี้รถกำลังแซงอยู่นะครับตอนนี้ขึ้นระดับแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็กำลังขับมาแล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นวงเลี้ยวนะครับกำลังขึ้นวงเลี้ยวแต่เรากำลังขับต่อไปนะครับดินชาติเรา ขับไปขับไปขับไป มันไปทางนู้นแล้วครับที่เหลือ โอ้โห ขับไปทางนั้นนะครับ แล้วก็จะขึ้นเวทีทางนู้นนะครับท่านผู้ชม ไปกันไปกัน โอ้โหท่านผู้ชมบอกว่ากัสกัสรอฉันด้วยสิ โอ้โห ตอนนี้ครับท่านผู้ชมดูเดือดกันมาก โอ้โหจุ๊บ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 เราควรยกความเร็วมากกว่านี้ไหมเพื่อน ไม่ละเราจะได้ใส่ยังมันโหตอนนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม มันพยายามเหมือนจะขึ้นมาไม่ได้ แต่ว่าท่านผู้ชมครับเสียวไส้มาก ขึ้นไปเยอะๆสิเว้ยไม่ได้โดนชนโอเคขับรถต่อได้แล้ว เดี๋ยว I'm sorry don't leave me I want to kill you today โอ้ไม่ใช่ โอ้ยรถเอียงแล้วเพื่อน ระวังด้วยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว้ารถพากระบวนละเอออุตส่าห์มา โอ้ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino นี่คือ challenge ที่ผมเอามาฝากนะครับ เออผมขอไปด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ บ๊ายบาย